สวัสดีค่ะ ในคลิปนี้นะคะ ครูจะให้ความรู้ในเรื่องของการใช้เครื่องหมายวรรคตอนก็คือเครื่องหมายนขลิขิต หรือว่าเรารู้จักกันคือเครื่องหมายวงเล็บนั่นเองค่ะ นขลิขิตนะคะ สะกดนอหนูขอไข่ลอลิงสระอิ แล้วก็ขอไข่สระอิต่อเต่าค่ะ นขลิขิตนะคะ หรือวงเล็บนะ เรามีวิธีการใช้ก็คือ หนึ่ง ใช้เขียนกั้นคำหรือข้อความ หรือขยายความของคำหรือข้อความข้างหน้าให้ชัดเจนยิ่งขึ้น หรือบอกให้รู้เรื่องราวนอกเหนือจากที่ได้กล่าวไว้แล้วนะคะ ในวงเล็บเนี่ยเป็นข้อความสั้นๆนะคะ อ่านในวงเล็บนะคะ ถ้าเกิดเป็นข้อความสั้นๆเนี่ยเราอ่านข้อความตืดๆๆแล้วเจอในวงเล็บเนี่ยเป็นสั้นๆให้เราอ่านคำว่าในวงเล็บนะคะ แล้วก็ตามด้วยข้อความที่ต่อจากวงเล็บนั้นนะ แต่ถ้านะคะในวงเล็บเป็นข้อความยาวนะคะ ให้อ่านวงเล็บเปิด แล้วก็ตามด้วยข้อความในวงเล็บนะคะ ให้จบก่อนแล้วค่อยอ่านว่าวงเล็บปิดนั่นเองค่ะ ก็คือถ้าเราอ่านข้อความมาเนี่ยแล้วเราเจอเปิดวงเล็บ ในวงเล็บเนี่ยยาวมากเลยให้อ่านว่าวงเล็บเปิด พออ่านไปเรื่อยๆนะคะ เราให้เราพอจบหมดแล้วเนี่ยให้เราอ่านว่าวงเล็บปิดนะ ต่อมานะคะ ก็คือใช้กั้นตัวเลขที่บอกจำนวนข้อนะคะ ใช้กั้นตัวเลขที่บอกจำนวนข้อ อ่า คุณเนลืมบอกจุดวงเล็บไปนะคะ ก็คือเปิดวงเล็บคือจุดห้าสระแอนะคะ จุดห้าหนึ่งสองหก แล้วปิดก็คือจุดห้า ไม้หันอากาศก็คือจุดห้าสามสี่ห้านั่นเองค่ะ เวลาเขาเป็น อ่า วงเล็บเนี่ย เขาก็จะเป็นวงเล็บเปิดใช่ไหมคะ แล้วก็เลขข้อ แล้วก็วงเล็บปิด แล้วก็จุด อย่างเงี้ยค่ะ ต่อมานะคะ ที่สามก็คือใช้ กั้นตัวอักษรนะคะ ที่บอกจำนวนข้อนะคะ กั้นตัวอักษรที่บอกจำนวนข้อ เช่นวงเล็บกนะคะ ก็คือในวง ก็คือวงเล็บเปิด แล้วก็ตัวกอไก่ แล้วก็วงเล็บปิด วงเล็บขอ อะไรอย่างนี้นะคะ ต่อมาข้อที่สี่ใช้กั้นตัวเลขในวิชาคณิตศาสตร์นะคะ
สำหรับ
เครื่องหมายนขลิขิตก็มีเพียงเท่านี้ค่ะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ